สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเวลา 4 วันแล้วนะครับ หลังจาก Wuchang Fallen Feathers นะครับได้เปิดตัวมานะครับ ก็หลาย ๆ อย่างหลายคนก็คิดว่า เฮ้ย เกมมันน่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าในช่วงวันแรกในช่วงครึ่งวันแรกเรียกได้ว่าโดน bomb นะครับ เป็นรีวิวสีแดงเลยสำหรับ Wuchang Fallen Feathers ใน Steam นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า mostly negative และทาง Developer ของ 505 Games นะครับ ก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าโอเค เดี๋ยวภายในไม่กี่วันเนี่ยเขาจะมีการเหมือนกับปล่อย patch เพื่อมาแก้ไขเกี่ยวกับ optimization เกี่ยวกับตัวเกมนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่น 30 แบบเขาเรียกว่าการ์ดจอนะครับ รุ่น 30 40 ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง FPS drop เหมือน stuttering หรืออะไรก็แล้วแต่นั่นเองนะครับ แต่ปรากฏว่าอะไรครับ แต่ปรากฏว่าทางตัวเกมนะครับ ปล่อย patch ออกมา 1.3 นะครับ แล้วก็มีการ hotfix แบบหลายอย่างมากมายเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะดูในลิงก์ได้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะจะแปะไว้ให้นั่นเองนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมันจะมีทั้งเหมือนกับในตัวเกมของเว็บ 505 เอง แล้วก็ในเกี่ยวกับของ Reddit เองนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนะจะสรุปใน Reddit ดีกว่าภาพมันเห็นชัดกว่าเนาะแต่เป็น moderator เดียวกันนะครับ เขาก็บอกว่าจะมีการเหมือนกับปรับ optimization แล้วก็ทำให้ performance ของใน PC เนี่ยดีขึ้น ไม่ว่าเหมือนกับ GPU ของเพื่อนๆเนี่ยจะ8 จิกหรือว่าน้อยกว่านั่นเองนะครับทำให้กินเหมือนกับกินแรมแล้วก็ optimization เหมือนกับ run ได้ smooth ขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น stability improvement ของ PC balance adjustment การแก้บั๊กต่างๆ ภาพนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ตลอดเวลา 4 วันมาเนี้ยทาง 505 Games นะครับ developer ของทาง Wuchang นะครับ ก็ได้ดูแลแบบเต็มที่เลยนะครับ แต่สุดท้ายนะครับหลาย ๆ คนนะครับ ก็เหมือนกับโดนจับนะครับ รวมถึงตัวนัดด้วยนัดวันนี้นัดก็ได้เล่นไปแล้วในช่วงหนึ่งครับประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับก็ได้test ว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเอาความคิดของนัดก่อน ซึ่งความคิดของนัดนัดก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างจากเดิมเลย แม้แต่นิดเดียวนะครับ ไม่ได้ต่างจากเดิมเลย แม้แต่นิดเดียวนะครับ และพอนัดเข้าไปดูใน Reddit ต่างๆนะครับ หลายคนก็บอกว่าเออ <laughs> คือมันก็ไม่ได้ต่างกับเดิมแม้แต่นิดเดียวเลย จนทำให้ Community Manager นะครับ บอกว่าเนี่ย เดี๋ยว patch 1.4 เนี่ย เดี๋ยวจะออกมาอีกนะ แล้วก็เดี๋ยวจะแก้ไขเรื่อยๆ อ้าว แล้วสรุปสิ่งที่ทาง Community Manager หรือว่าทางที่ตัวเกมบอกออกมาว่า 1.3 เนี่ย จะช่วยเพิ่มให้performance ดีขึ้น แล้วก็ปรับ optimization ให้ดีขึ้น แปลว่าคุณโกหกงั้นหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าโดนรีวิวหนักไปแล้วใน Steam นะครับ ยังไม่พอนะครับ patch ที่ออกมาก็ มีปัญหาอีกนะครับแต่ถ้าถามนัดนะครับ โดยส่วนตัวนัดไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง performance เลยนั่นเองนะครับ โดยการที่แบบตัวเกมมันรันได้ดีอยู่แล้วการ์ดจอนั้นก็ไม่ได้เวอร์มากนะ3070 แล้วก็ตัวเกมอะไรต่างๆ ก็ถือว่าสนุกทีเดียวนะครับ และยังไม่พอนะครับ นัดก็มีตัวโปรแกรมช่วยเหลือนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นของ Wuchang Fallen Feathers เป็น mod นั่นเองนะครับ หลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยถ้าใครเล่นเกม PC มานะครับ มันก็จะมี mod โดยเฉพาะเกม Single Player นะครับ Xmod นะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นทำให้เหมือนกับ Optimization ถ้าเพื่อนๆใช้รุ่น 2030 อยู่นะครับ จะทำให้เหมือนกับตัวเกมของเพื่อนๆเนี่ยลื่นขึ้นนั่นเองนะครับ และยังไม่พอนะครับ Xmod ก็มีฟังก์ชันใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆสามารถที่จะเอ้ย สามารถที่จะกดเลือกเซฟได้ เพื่อนๆสามารถที่จะ skip intro logo ได้ เพื่อนๆน่าจะรู้นะครับว่าก่อนที่จะเข้าเกมเราต้องรอเวลา 1 นาที 2 นาทีเลยในการที่จะแบบเล่นทำไมไม่มี skip ก็คือคล้ายๆกับ Skyrim นั่นเอง หรือว่าจะเป็นการเอ้ยทำให้ sprinting animation ดีขึ้น sprinting เร็วขึ้น 10%มี mod มีชุดอะไรต่างๆ โอ้โห มีการโชว์เรือนร่างด้วยนะครับโอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็น Xmod นะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้เพื่อนๆก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยนั่นเองครับ ลิงก์อยู่ใน description นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้โค้ด MYRO Game นะครับลด 35%หรือจะลองทดลองใช้ฟรีก่อน 1 ชั่วโมง ลิงก์ดาวน์โหลดได้ด้านล่างเลยนั่นเองนะครับอ่ะเรามาพูดเกี่ยวกับตัวเกมต่อแล้วกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าในช่วง 4 วันที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้นัดคิดว่า คนที่เล่นสนุกอ่ะมันก็จะสนุกไปเรื่อยๆนะครับคนที่เล่นสนุกก็จะสนุกไปเรื่อยๆแหละคือส่วนตัวนัดก็เล่นนะถึงแม้ว่าเวลานัดจะมีน้อยก็ตามเดี๋ยวนัดจะเล่นต่อแน่นอนครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์มันยุ่งเนาะ ส่วนคนที่ไม่ได้เล่นเนี่ยก็อาจจะมองไกลๆ หรือคนที่ไม่ได้อินเกี่ยวกับเกม Souls-like ก็อาจจะมองว่าเอ้ยเกมมันแบบนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับเพราะว่า เรียกได้ว่าเกมมันไม่ได้สมบูรณ์แบบแล้วมันก็ไม่ได้ออกแบบมันไม่ได้พร้อม 100%ในการเปิดตัวถ้าถามนัดนะแต่นัดคิดว่ามันก็เกิน 80%ในการที่จะเล่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันในการตายการตกตาย การเดินลงน้ำแล้วตายเลย การนู่นนี่นั่นมันมีอะไรเล็กๆ น้อยๆ นั่นเองครับแต่สิ่งที่ดีในเกมเนี่ยมันก็มีเยอะนะครับเพราะว่าอย่างเช่นหลายๆ คนก็บอกเอ้ยมันรู้สึกว่าเป็น mechanic ใหม่ของเกมที่แบบรู้สึกว่าสนุกดี เป็น Souls-like ที่แบบเราสามารถที่จะเล่นสาย pure เวทได้เลย ยิงไฟยิงนู่นยิงนี่นะครับอะไรต่างๆ นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันนะครับเกี่ยวกับ Dev และกัน Dev บอกออกมาว่าเนี่ยเดี๋ยว 1.4 เนี่ยวันที่ 24 เนี่ยวันที่ 28วันที่ 28 เนี่ยมันจะมีpatch ใหม่ออกมาแก้ไขอีก เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเกี่ยวกับวูชางนะครับแล้วเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับวูชางสำหรับใครที่อยากจะลองนะเพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ใน Game Pass นั่นเองครับใน Game Pass เนี่ยคือมันเป็นเกม One Day Pass เลยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสมัคร Game Pass อยู่แล้วเพื่อนๆจะเล่นได้ฟรีนะครับแล้วก็ตอนนี้นะก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมในราคาของ Steam เนี่ยมันไม่ยอมลดเพราะว่านัดได้ข่าวกับเพื่อนๆหลายคนมาว่าเอ้ยราคาลดมันเหลือจาก 1,199 เหลือ 999 ก็คือลดไป 200 บาท แต่ณตอนนี้ที่นัดเช็คอยู่อะครับมันก็ยังราคา 1,199 อยู่นะ นัดก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะโอเค ยังไงอันนี้ก็ถือว่าเป็น อัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ของวูชางหลังจากเปิดมา 4 วันนั่นเองนะครับผม